ฉันชื่อมินตรา ชีวิตของฉันไม่เคยง่ายเลย ตั้งแต่เด็กฉันเติบโตมาในครอบครัวยากจน แม่ของฉันขายข้าวแกงเล็กๆ อยู่หน้าบ้าน ส่วนพ่อจากไปตั้งแต่ฉันยังไม่เข้าโรงเรียน ฉันเรียนไปช่วยแม่ไปทุกวัน ความฝันของฉันมีเพียงแค่ อยากให้แม่มีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกวันฉันจะมองคนขับรถหรูผ่านหน้าบ้านแล้วแอบคิดในใจ สักวันหนึ่ง ฉันจะมีชีวิตแบบนั้นให้ได้ แต่ฉันไม่รู้เลยว่า เส้นทางของความฝันมันจะพาฉันเจ็บปวดขนาดนี้ ตอนเรียนมหาวิทยาลัย ฉันได้เจอกับเขา กิตติ ชายหนุ่มฐานะดี เรียนเก่ง หน้าตาดี และพูดจานุ่มนวล ตอนแรกฉันไม่กล้าเข้าใกล้เขาเลย เพราะเรามาจากคนละโลก แต่ไม่รู้ทำไม เขากลับเข้ามาหาฉันก่อน เธอชอบกาแฟแบบไหน เขาถามด้วยรอยยิ้ม อะไรก็ได้ที่ไม่แพง ฉันตอบแบบอายๆ งั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง วันนั้นเป็นวันที่หัวใจฉันเริ่มเต้นแรง เราเริ่มคุยกันบ่อยขึ้น จากเพื่อนกลายเป็นคนพิเศษ เขาชอบพาฉันไปกินอาหารดีๆ พาไปดูหนัง และที่สำคัญ เขาทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีค่า แม้ฉันจะไม่มีอะไรเลย ฉันหลงรักเขาทั้งหมดของใจ ฉันคิดว่า เขาคือคนที่มองเห็นฉัน ไม่ใช่ฐานะของฉัน แต่ฉันคิดผิดอย่างมหันต์หลังจากเรียนจบ ฉันกับแม่เปิดร้านเล็กๆ ขายข้าวกล่อง ฉันเหนื่อยมาก แต่ฉันไม่เคยบ่น เพราะอยากสร้างอนาคตกับเขา แต่วันหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป วันนั้นฉันไปหาเขาที่บ้าน เขากำลังจัดงานวันเกิดของคุณหญิงแม่ ฉันถือของขวัญเล็กๆ ที่ฉันทำเองด้วยใจ ผ้าพันคอถักมือ แต่เมื่อฉันก้าวเข้าบ้าน ทุกสายตาก็จับจ้องมาที่ฉัน และคุณหญิงพูดด้วยเสียงเย็นชา เด็กเสิร์ฟจากไหนมานี่ ฉันยืนเงียบ มือสั่น กิตติรีบเข้ามา แม่ นี่มินตรา แฟน เสียงของแม่เขาตวาด ลูกฉันจะคบกับคนแบบนี้หรอ น้ำตาฉันเอ่อขึ้น ฉันมองหน้าเขา หวังว่าเขาจะปกป้องฉัน แต่เขาเงียบ เงียบจนเหมือนฉันไม่มีตัวตน หลังงานวันนั้นเขาหายไปหลายวัน ฉันโทรหา เขาไม่รับ ฉันส่งข้อความ เขาไม่ตอบ จนในที่สุด เขาก็มาหาฉันในวันที่ฝนตกหนัก มินตรา ฉันว่าพอเถอะ เราคงไปด้วยกันไม่ได้ เพราะอะไร เพราะฉันจนเหรอ ฉันต้องฟังครอบครัว ฉันมีอนาคต ต้องแต่งกับคนที่เหมาะสม คำพูดของเขาเหมือนมีดกรีดหัวใจฉัน ฉันยืนอยู่กลางสายฝน น้ำตาไหลปนฝนจนไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร เขาเดินจากไปโดยไม่หันกลับมา หลังจากวันนั้นฉันไม่เหลืออะไรเลย ทั้งหัวใจ ทั้งศรัทธา แม่พยายามปลอบฉันทุกวัน ลูกต้องเข้มแข็งนะมินตรา คนที่ไม่เห็นค่าของเราอย่าเสียเวลาให้เขาอีก ฉันพยายามฟังแม่ แต่ความเจ็บมันกินลึกถึงข้างใน หลายเดือนต่อมาแม่ป่วยเป็นมะเร็ง ค่ารักษาแพงมาก ฉันต้องทำทุกอย่างทั้งขายของตอนเช้า รับงานเสริมตอนกลางคืน ฉันแทบไม่ได้นอน แต่ในวันที่แม่จากไป ฉันสัญญากับตัวเอง แม่ หนูจะไม่ยอมให้ใครดูถูกหนูอีกแล้ว หนูจะกลับมาแข็งแกร่ง และมีค่ามากกว่าที่เขาเคยคิด ฉันเริ่มเรียนออนไลน์ด้านการตลาด สร้างแบรนด์เล็กๆ จากเงินเก็บสุดท้าย เริ่มจากขายเสื้อผ้าธรรมดาในตลาดออนไลน์ ฉันเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง ทั้งถ่ายภาพ เขียนแคปชั่น ตอบลูกค้า ทุกครั้งที่เหนื่อย ฉันจะนึกถึงวันที่เขาดูถูกฉัน จำไว้มินตรา เขาไม่เชื่อในเธอ แต่เธอต้องเชื่อในตัวเอง เวลาผ่านไป 3 ปี ธุรกิจของฉันเริ่มเติบโต ฉันตั้งชื่อแบรนด์ว่ามินตราซอล เสื้อผ้าที่ฉันออกแบบขายดีทั่วประเทศ จนวันหนึ่ง มีบริษัทใหญ่ติดต่อมาขอซื้อแบรนด์ของฉัน ฉันไม่ขาย แต่ฉันยอมร่วมลงทุน และใช่ บริษัทนั้นคือบริษัทของกิตติ ตอนที่ฉันเห็นชื่อเขาในอีเมล มือฉันสั่น น้ำตาคลอ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ มันคือความภาคภูมิใจ ในที่สุด ฉันก็กลับมาในที่ที่เขาเคยบอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์ยืน วันเซ็นสัญญาฉันใส่สูทเรียบหรู เดินเข้าห้องประชุมอย่างมั่นใจ พนักงานหลายคนหันมามอง ฉันยิ้มเล็กๆ แล้วฉันเห็นเขา กิตติ ชายที่ครั้งหนึ่งเคยทำลายหัวใจฉัน เขามองฉันนิ่ง เหมือนจะจำไม่ได้ในตอนแรก แต่พอฉันยื่นมือไปจับมือทักทาย เขาก็ หลังจากวันนั้นชีวิตของฉันเหมือนหนังที่เริ่มฉายตอนใหม่ ฉัน มินตรา ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งถูกดูถูก ว่าวันนี้ได้กลับมานั่งตรงข้ามกับคนที่เคยเหยียบหัวใจฉันจนแหลก แต่ฉันไม่ต้องการแก้แค้นด้วยความเกลียด ฉันต้องการชนะด้วยคุณค่า หลังเซ็นสัญญาร่วมทุน บริษัทของกิตติเริ่มให้ฉันบริหารโครงการแฟชั่นใหม่ ภายใต้ชื่อมินตราซอล X GK Group เขาคงไม่คิดว่าผู้หญิงคนที่เขาเคยทิ้งเพราะความจน จะกลายเป็นหัวหน้าของโครงการที่เขาเองต้องรายงานผลให้ ยินดีด้วยนะครับ คุณมินตรา เขาพูดเสียงเรียบ ขอบคุณค่ะ คุณกิติ ฉันจะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จที่สุด ในใจฉันพูดต่อ เพื่อให้คุณเห็นว่าผู้หญิงที่คุณเคยดูถูก มีค่ามากกว่าที่คุณเคยคิด ฉันทำงานหนักกว่าใครในบริษัทนั้น พนักงานทุกคนเคารพฉัน เพราะฉันไม่เคยใช้อารมณ์ ฉันให้โอกาสทุกคนเรียนรู้และเติบโต หลายครั้งฉันเห็นกิติมองฉันเงียบๆจากระยะไกล สายตาเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ แต่ฉันไม่แสดงออก ฉันเพียงแค่ยิ้มอย่างสง่างาม คืนหนึ่งหลังประชุมโครงการใหญ่เสร็จ เขามาขอคุยกับฉันที่ระเบียงออฟฟิศ มินตรา เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ ใช่ค่ะ เพราะความเจ็บปวดสอนให้ฉันเข้มแข็ง ฉันเคยผิดมากใช่ไหม คำว่าผิดมันไม่สำคัญแล้วค่ะ แต่ฉันจำไว้เพื่อจะไม่กลับไปที่เดิมอีก เขานิ่งแล้วพูดต่อด้วยเสียงสั่น ถ้าเลือกได้ ฉันไม่อยากเสียเธอไปเลย ฉันหัวเราะเบาๆ น้ำตาเกือบไหล แต่ฉันกลั้นไว้ แต่คุณเลือกไปแล้วค่ะ ตอนที่ฉันยืนร้องไห้กลางฝนวันนั้น หลังจากนั้นกิติเริ่มพยายามเข้าใกล้ฉันอีกครั้ง เขาส่งดอกไม้ส่งของขวัญ แต่ฉันไม่ตอบรับ เพราะฉันรู้ความรักของฉันตายไปแล้ว สิ่งที่เหลือคือศักดิ์ศรี วันหนึ่งฉันได้รับเชิญให้ขึ้นเวทีงานผู้หญิงแห่งปี สื่อหลายสำนักอยากสัมภาษณ์ฉัน หัวข้อคือ จากหญิงสาวยากจนสู่เจ้าของแบรนด์ระดับประเทศ ฉันขึ้นเวทีในชุดสูทสีขาวสะอาด พูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ครั้งหนึ่งฉันเคยถูกคนที่ฉันรักทอดทิ้งเพราะความจน แต่ฉันไม่โทษเขา เพราะเขาทำให้ฉันเห็นค่าของตัวเอง วันนี้ฉันอยากบอกผู้หญิงทุกคนว่า อย่าร้องไห้เพราะใครที่ไม่เห็นค่าเรา จงร้องไห้เพื่อจะเติบโตขึ้นในวันข้างหน้า เสียงปรบมือกึกก้องไปทั่วห้องประชุม ฉันยิ้ม น้ำตาเอ่อด้วยความภูมิใจ และในมุมนั้นฉันเห็นเขา กิตติ ยืนอยู่ข้างหลังถือช่อดอกไม้และน้ำตาคลอ หลังงานเขาเดินมาหาฉันอีกครั้ง มินตรา ฉันขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม เพื่ออะไรคะ เพื่อจะรักเธอแบบที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรก ฉันมองเขาเงียบๆก่อนตอบช้าๆ คุณกิติ ความรักที่ฉันมีให้คุณมันบริสุทธิ์มาก แต่ตอนนั้นคุณเลือกเหยียบมันจนแหลก ตอนนี้คุณอาจอยากแก้ไข แต่ฉันไม่ต้องการแล้ว เพราะฉันไม่ได้ต้องการให้คุณรักฉันอีก ฉันต้องการให้คุณเสียใจที่เคยไม่รักฉันต่างหาก เขานิ่งไป น้ำตาไหลเงียบๆ หลังจากวันนั้นเขาเริ่มเปลี่ยนตัวเอง เขาทำงานหนักขึ้นและพยายามทำดี แต่สำหรับฉัน ฉันเลือกทางใหม่ ฉันขยายธุรกิจไปต่างประเทศและเปิดมูลนิธิแม่มินตรา เพื่อช่วยเหลือเด็กหญิงยากจนให้มีทุนเรียนต่อ ทุกครั้งที่ฉันเห็นเด็กยิ้ม ฉันจะคิดถึงแม่ และรู้ว่าฉันกำลังทำสิ่งที่แม่ภูมิใจที่สุด เวลาผ่านไป2 ปี ฉันกลับมาในงานใหญ่ของวงการธุรกิจ ฉันถูกเชิญให้มอบรางวัลให้กับบริษัทที่ร่วมมือกับมินตราโซได้อย่างยอดเยี่ยม ชื่อบริษัทที่ถูกเรียกขึ้นบนเวทีคือ GK Group ฉันยิ้มเล็กๆ เมื่อเห็นกิติเดินขึ้นมารับรางวัล เขายิ้มกลับด้วยสายตาอบอุ่น แต่เจือความเศร้า ฉันยื่นรางวัลให้ เขากระซิบเบาๆ เธอชนะแล้วมินตรา และฉันดีใจที่คนที่ชนะคือเธอ ฉันตอบพร้อมรอยยิ้มสงบนิ่ง ฉันไม่ได้อยากชนะใครค่ะ แค่ไม่อยากแพ้ตัวเองอีก คืนนั้นฉันนั่งมองท้องฟ้าผ่านกระจกห้องพักโรงแรม ดวงดาวเต็มฟ้า ฉันยิ้มและพูดกับตัวเองในใจ แม่ หนูทำได้แล้วนะ หนูไม่ใช่ผู้หญิงจนๆคนนั้นอีกต่อไป แต่หนูก็ยังเป็นมินตราคนเดิม แค่เข้มแข็งกว่าเดิม บทสรุปของเรื่องนี้ การแก้แค้นที่ดีที่สุดไม่ใช่การทำ